นิทานเรื่อง ลูเซียนและการค้นหาหอยวิเศษ ลูเซียน ลูกสิงโตทะเลที่มีขนสีน้ำเงินเข้มและตาที่เจิดจ้า มักฝันถึงการผจญภัยในทะเลลึกเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่มันเล่นกับเพื่อนๆ ใต้แนวปะการังที่สวยงาม มันได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหอยวิเศษจากปลาเก๋าแก่ ชื่อว่าโอเชียน โอเชียนเป็นปลาที่เคยสำรวจทะเลลึกมาก่อน และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับทะเล มันเล่าถึงหอยวิเศษที่ซ่อนอยู่ในถ้ำใต้ทะเลลึกที่เต็มไปด้วยอันตราย หอยวิเศษนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่ สามารถเปลี่ยนแปลงท้องทะเลให้กลับมาสวยงามและปลอดภัยยิ่งขึ้นได้ แต่การค้นหามันไม่ง่ายเลย โอเชียนกล่าว โอเชียนตื่นเต้นอย่างมาก มันต้องการทำให้ทะเลที่มันรักกลับมาสวยงามอีกครั้ง พร้อมกับเพื่อนที่ดีที่สุดของมัน ดาวิน ปลาดาวที่สามารถใช้พลังของดาวเพื่อส่องสว่างในความมืด และมอรี ปลาหมึกที่ฉลาดและมีแขนหลายข้างในการช่วยในการเดินทาง เราจะไปหาหอยวิเศษกัน ลูเซียนประกาศ เราจะทำให้ทะเลกลับมาสวยงามและปลอดภัยอีกครั้ง ลูเซียนและเพื่อนๆ เริ่มการเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยของพวกเขา พวกเขาต้องการอุปกรณ์ที่จำเป็น อย่างเช่น เชือกพิเศษที่สามารถทนต่อแรงดันน้ำลึกได้ และเครื่องมือในการค้นหาหอยวิเศษที่อาจซ่อนอยู่ในที่ต่างๆ ลิเดีย ปลาหมึกที่มีความสามารถพิเศษในการวาดแผนที่ใต้น้ำ และให้คำแนะนำในการเตรียมตัวด้วยความรู้ที่ลึกซึ้งของเธอ นอกจากนี้ พวกเขายังรวบรวมอาหารและน้ำจืดไว้สำหรับเดินทางที่ยาวนาน การเตรียมตัวเสร็จสิ้น ลูเซียนและเพื่อนๆ ออกเดินทางสู่ทะเลลึก ท่ามกลางบรรยากาศของการผจญภัยที่ตื่นเต้น การเดินทางเริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกเขาออกเดินทางจากแนวปะการัง มุ่งหน้าไปยังทะเลลึก ที่ซึ่งถ้ำแห่งอันตรายตั้งอยู่ พวกเขาเดินทางผ่านป่าทะเลที่หนาแน่น และดูแลกันและกันเป็นอย่างดี ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับปัญหาต่างๆมากมาย อย่างเช่น กระแสน้ำที่รุนแรง และความลึกของทะเลที่ทำให้ยากต่อการมองเห็น แต่ด้วยความสามัคคีและความพยายามร่วมกัน พวกเขาสามารถผ่านพ้นไปได้ ในที่สุด พวกเขามาถึงปากถ้ำใต้ทะเลลึกที่ถูกปกป้องโดยสัตว์ร้ายตัวแรก มังกรทะเลยักษ์ มังกรทะเลนี้มีพลังในการควบคุมกระแสน้ำ และทำให้สถานที่รอบข้างเต็มไปด้วยคลื่นน้ำรุนแรง มังกรทะเลยักษ์ปรากฏตัวออกมาด้วยการคำรามเสียงดังลั่น น้ำรอบๆเต็มไปด้วยคลื่นที่โหมกระหน่ำ มันตั้งใจที่จะป้องกันทางเข้าของถ้ำไม่ให้ใครเข้าไป เราต้องหาวิธีทำให้มังกรทะเลสับสน ลูเซียนกล่าว ดาวิน พวกเราต้องใช้แสงจากปะการังเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของมัน ดาวินและลีเดียใช้พลังของพวกเขาในการสร้างแสงที่สว่างสดใส และทำให้มังกรทะเลสับสน ในขณะเดียวกัน มอรีและลูเซียนใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพื่อหลบหลีกการโจมตีของมังกรทะเล การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด มังกรทะเลพยายามโจมตีจากทุกทิศทาง แต่ด้วยการวางแผนและการทำงานร่วมกันของพวกเขา สัตว์ทะเลทั้งหมดสามารถเอาชนะมังกรทะเลได้ และผ่านเข้าไปในถ้ำ เมื่อเข้าสู่ถ้ำลึก พวกเขาพบว่ามีทางเลือกมากมายและปริศนาต่างๆ ที่ต้องแก้ไขเพื่อเดินทางต่อไป พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายตัวที่สอง ปลาหมึกยักษ์แห่งความมืด ที่สามารถสร้างคลื่นน้ำจืดที่ทำให้มองไม่เห็น เราต้องใช้แสงเพื่อทำให้คลื่นน้ำมืดนี้หายไป ลิเดียกล่าว เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อทำให้มันอ่อนแอลง พวกเขาทำงานร่วมกันในการใช้แสงจากปะการังและพลังของดาวิน ในการทำให้คลื่นน้ำมืดสลายไป ขณะเดียวกัน ลูเซียนและเพื่อนๆ ใช้พลังของพวกเขาในการต่อสู้กับปลาหมึกยักษ์ การต่อสู้กับปลาหมึกยักษ์เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะมันสามารถสร้างคลื่นน้ำมืดที่ทำให้มองไม่เห็น แต่ด้วยความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน พวกเขาสามารถเอาชนะปลาหมึกยักษ์ได้ เมื่อผ่านปลาหมึกยักษ์ไปได้ พวกเขามาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำ ซึ่งมีสัตว์ร้ายตัวที่สาม นั่นก็คือปีศาจทะเลแห่งไฟ ที่สามารถสร้างไฟใต้ทะเล และทำให้สถานที่ร้อนขึ้นจนไม่สามารถทนได้ เราต้องหาวิธีในการทำให้ไฟของปีศาจทะเลลดลง ดาวินกล่าว พวกเราต้องหาทางที่จะทำให้มันหมดพลัง พวกเขาสร้างแผนการโดยใช้พลังของน้ำและการสะท้อนของแสงในการทำให้ปีศาจทะเลอ่อนแอลง ขณะเดียวกัน ลูเซียนและเพื่อนๆ ใช้พลังของพวกเขาในการต่อสู้กับปีศาจทะเลแห่งไฟ การต่อสู้กับปีศาจทะเลแห่งไฟทำให้พวกเขาต้องใช้ความสามารถของพวกเขาในการควบคุมความร้อนและไฟ แต่ด้วยความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน พวกเขาสามารถเอาชนะมันได้ เมื่อเข้าสู่ห้องสุดท้ายของถ้ำ พวกเขาพบว่ามีการทดสอบสุดท้ายที่จะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายตัวที่สี่และห้า ฉลามยักษ์แห่งพายุ และพยาธิทะเลอันชั่วร้าย สัตว์ร้ายทั้งสองมีพลังในการควบคุมพายุและสร้างอันตรายใต้ทะเล เราต้องใช้ความสามัคคีในการต่อสู้กับพวกมัน ลูเซียนกล่าว พวกเราต้องใช้พลังของแต่ละตัวให้เต็มที่ พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่เพื่อกำจัดกับฉลามยักษ์แห่งพายุและพยาธิทะเลอันชั่วร้าย โดยการใช้พลังของพวกเขาในการควบคุมกระแสน้ำและทำให้สัตว์ร้ายอ่อนแอลง การต่อสู้กับฉลามยักษ์และพยาธิทะเลเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะพวกมันสามารถสร้างพายุและความอันตรายใต้ทะเลได้ แต่ด้วยความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน พวกเขาสามารถเอาชนะมันได้ หลังจากการต่อสู้ที่ยากลำบากและการเอาชนะสัตว์ร้ายทั้งหมดในถ้ำ ลูเซียนและเพื่อนๆ มาถึงห้องสุดท้ายของถ้ำ ซึ่งหอยวิเศษวางอยู่กลางห้อง ใต้แสงที่เปล่งประกายแสงสีรุ้ง หอยวิเศษนี้มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ราวกับอัญมณีที่ส่องสว่างและมีพลังมหาศาล เราทำได้แล้ว ลูเซียนกล่าวด้วยความดีใจ เราต้องนำหอยวิเศษนี้กลับไปให้ทันเวลาเพื่อช่วยเหลือทะเลของเรา ทีมผจญภัยทำการบรรจุหอยวิเศษในตะกร้าพิเศษที่พวกเขานำติดตัวมา ซึ่งมีความสามารถในการเก็บรักษาพลังของหอยวิเศษให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดได้ เมื่อพวกเขาพร้อมแล้วก็เริ่มเดินทางกลับไปยังแนวปะการังที่พวกเขาเริ่มต้นมา การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคใหม่ๆที่พวกเขาต้องเผชิญ เพราะทะเลลึกมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กระแสน้ำที่รุนแรงและพายุใต้ทะเลเริ่มเกิดขึ้น การควบคุมทิศทางและความเร็วในการเคลื่อนที่กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น ลูเซียนและเพื่อนๆต้องใช้ทักษะที่พวกเขาเรียนรู้จากการต่อสู้กับสัตว์ร้าย เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง พวกเขาต้องประสานงานกันอย่างดีเพื่อหลีกเลี่ยงกระแสน้ำที่รุนแรงและคลื่นที่โหมกระหน่ำ เราต้องไปทางนี้ ลิเดียบอกด้วยความมั่นใจ ขณะที่เธอใช้พลังของเธอในการสร้างแผนที่และประเมินเส้นทางที่ปลอดภัย ระหว่างทางกลับพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายใหม่ๆที่พยายามขัดขวางการเดินทางของพวกเขา สัตว์ร้ายตัวแรกที่พวกเขาพบก็คือพยาธิทะเลอันชั่วร้ายที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ทะเลที่มีลำตัวยาวและมีหนามแหลมคม มันพยายามที่จะกัดกินพวกเรา ดาวินกล่าว เราต้องหาวิธีในการป้องกันตัวเอง และหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้พลังของกันและกันในการต่อสู้กับพยาธิทะเลอันชั่วร้าย โดยการใช้การโจมตีร่วมกันและการสร้างแสงที่ส่องสว่างเพื่อทำให้พยาธิทะเลอ่อนแอลง การต่อสู้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและลุ้นระทึก แต่ด้วยความสามัคคีและความกล้าหาญ พวกเขาสามารถเอาชนะมันได้ เมื่อผ่านพ้นพยาธิทะเลไปได้ ทีมผจญภัยมาถึงส่วนที่ซับซ้อนของทะเลลึก ซึ่งมีการทดสอบใหม่ที่ต้องเผชิญกับสัตว์ร้ายอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือปลาเสือยักษ์ ที่สามารถเปลี่ยนสีและหลบหลีกการโจมตีได้อย่างรวดเร็ว เราต้องหาวิธีในการมองเห็นมัน ลูเซียนกล่าว ใช้แสงจากดาวินในการทำให้มันเปิดเผยตัว ดาวินสร้างแสงที่สว่างไสวและทำให้ปลาเสือยักษ์ถูกเปิดเผยออกมา ขณะที่ลูเซียนและเพื่อนๆ ใช้ความสามารถในการโจมตีเพื่อกำจัดปลาเสือยักษ์ การต่อสู้กับปลาเสือยักษ์เป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะมันสามารถเปลี่ยนสีและหลบหลีกได้ แต่ด้วยการใช้กลยุทธ์และความสามัคคี พวกเขาสามารถจัดการกับมันได้และเดินทางต่อไป หลังจากการต่อสู้และอุปสรรคมากมาย พวกเขาในที่สุดก็เดินทางมาถึงแนวปะการังที่พวกเขาเริ่มต้น พวกเขาได้พบกับสัตว์ทะเลที่เคยพบเจอระหว่างการเดินทาง ซึ่งทุกตัวต่างก็มาร่วมฉลองและยินดีที่พวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย พวกเรานำหอยวิเศษกลับมาด้วย ลูเซียนกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ เราจะทำให้ทะเลของเรากลับมาสวยงามและปลอดภัยอีกครั้ง พวกเขานำหอยวิเศษไปวางไว้ในสถานที่ที่สำคัญที่สุดที่สามารถใช้พลังของมันในการทำให้ทะเลกลับมาสวยงามและปลอดภัย ทุกตัวในทะเลรู้สึกภูมิใจและเต็มไปด้วยความสุข หอยวิเศษเริ่มแสดงพลังของมันเมื่อถูกวางไว้ในสถานที่ที่เหมาะสม มันเปล่งแสงสีรุ้งออกมาและทำให้ทะเลกลับมาสวยงามและสดใสอีกครั้ง คลื่นน้ำที่เคยรุนแรงเริ่มสงบลง และปลาทะเลทุกตัวรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว ลูเซียนกล่าวด้วยความยินดี เราต้องขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกัน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้ทะเลกลับมามีความสงบและสวยงามเหมือนเดิม สัตว์ทุกตัวในทะเลต่างก็รู้สึกถึงความสามัคคีและความสำเร็จที่พวกเขาได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของลูกสิงโตทะเลและเพื่อนๆของมันที่ร่วมมือกันในการค้นหาหอยวิเศษในท้องทะเล และในการเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ทรงพลังต่างๆ ด้วยความสามัคคีและความกล้าหาญ พวกเขาสามารถทำให้ทะเลกลับมาสวยงามและปลอดภัยได้อีกครั้ง ลูเซียนและเพื่อนๆ ได้เรียนรู้ว่าความสามัคคีและการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการเอาชนะอุปสรรคและทำให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้ หลังจากการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ สัตว์ทุกตัวในทะเลมาร่วมฉลองความสำเร็จและการกลับมาของลูเซียนและเพื่อนๆ การเฉลิมฉลองเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนาน สัตว์ทุกตัวต่างก็ร้องเพลงและเต้นรำด้วยความยินดี เราจะไม่ลืมสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการผจญภัยนี้ ลูเซียนกล่าว ความสามัคคีและความกล้าหาญทำให้เราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันและความสามัคคีสามารถทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ความร่วมมือและความกล้าหาญจะทำให้เราประสบความสำเร็จและสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันได้นะคะ